เดี๋ยวเรา
เลยทางเทคนิค มันจะมีจุดขึ้นอยู่เป็นรถตู้รถอะไร
ได้
ถือประกอบใช่ไหม
อ่ามาถือมาถือมา ตายติด
ธนารักษ์ค่ะอะไรคะอ๋อเหรอคะ ธนารักษ์ ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดค่ะ
อ๋อ
เชิญท่านตำรวจค่ะ
โอ้นี่มันถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้น่าน่าจะเห็นว่าถ้า เอออันนี้ก็มานี่ก็อันนี้ไม่รถอันนี้นี่นี่เดียวสถานที่ก็ไม่ไกลนะเนี่ยจากเมือง เออ มาจากไหนอ่ะ ตรงนี้แล้วอะไรเนี่ย ไปถ่ายไปถ่ายอ่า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  อ่าตรงนี้แล้ว อ่ารถจะวัดจริงนี่มายังไง โอ้ เก่งของเราคนเดียวเลยเนี่ยดังเลยนี่นะ นะ จะกลับมาวัดสิงห์เมื่อไหร่ ถามบอกความหมายความหมายที่นี่ความหมายยังไง เออนี่ เออ
มีภาษาอังกฤษพร้อมด้วยเนี่ยทันสมัย
ไอ้นี่ทำงานอะไร ทำอะไรว่ามันมีอะไรโฆษณามา โฆษณามาหน่อยมา ให้เราแล้ว เออเออเนี่ย
ยันเที่ยงคืนครับ
แต่ตัวเนี้ยรายได้ สองล้านกว่า
ตัวนี้ตัวอะไรเขาเรียกอะไร
รุ่นนี้น่าจะ
อ้าว
อะไรครับนี่ของของเทศบาล เหมือน
นอนไหมล่ะ
นอนสิ
แล้วอยู่เวรกันยังไง มันรับ
ใส่รูปพี่อ้วน
ครับ
ถอยหลังแต่ต้องถอยหลัง ถอยหลัง ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า อ่าเรา อ่าชื่อเอาให้ลงชื่อเอา
ไม่รู้ที่หนึ่งอยู่ดีก็ยิบยัดมือมัน จะดูไม่ดีนะ
ท่านสถิติท่านไปสำรวจตั้งแต่อำเภอเมืองแล้วค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะ
เกาเดี๋ยวนี้หางน้ำว่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองนี่ว่าเยอะแล้วนะลุงนี่เจ็ดสิบแปดนะ
ไม่น่าเชื่อแต่จริงก็ต้องเทศบาลตำบลมโนลม
การก็ตั้งอยู่ในเขตของชุมชน
พอเดี๋ยวบ้านนี้เหรอจริงต้องมาตั้งตั้งตำบลมโนลม
ใช้เวลานานมากเลยเรื่องน้ำเพราะว่าท่านจะเน้นเรื่องน้ำ
ได้ไหมบาตัวเองกันนะ
ก็ อุดหนุนตลอดครับ
อย่าไปไปอุดหนุนนะเองต้อง
มารวมกันครับรวมเป็นงบประมาณเดียวกับของเทศบาล เป็นงบประมาณ
จองทีวีแล้วตีสามมาดูเลย ไม่ได้เพราะ
ผมตัวโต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 
ตอนเย็นตอนเช้าก็เทค่ะ
โอเคเอาของเราลง